เติมเต็มทุกข่าวสารรอบด้านทุกประเด็นเกาะติดทุกเรื่องราวที่นี่ห้องข่าวยามเช้ากับปริญญาเอก
เจ็ดนาฬิกากับสามสิบแปดนาทีนะครับท่านผู้ฟังครับอรุณสวัสดิ์ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวยามเช้าเวลาข่าวของชาวกระบี่กับผมปริญญาเอกครับ เป็น เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของย่ำยามเช้าวันศุกร์แห่งชาติวันนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่แปดในเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ห้องข่าวยามเช้าเวลาข่าวของชาวกระบี่นะครับพบเจอกันทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาหลังการติดตามรับฟังภาคข่าวจากทางสวทสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับ ออกอากาศพร้อมกันผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุคุณภาพของจังหวัดกระบี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ ลันตาเรดิโอบางเหลบครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ ฮอตเรดิโอพี่ดีเจยอดชายครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า สมายเรดิโอปลายพญาคุณชานรงค์รัตนศรีครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดศูนย์ พรุดินาเรดิโอพี่น้อยวิลาวันแก้วเจือครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้าศูนย์ แฮปปี้เรดิโอเขาพนมพี่ชัยใจดีครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า อ่าวลึกเรดิโอพี่ดีเจสมศักดิ์ชาญครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้า ปลายพญาเรดิโอคุณสุปกรณ์ลิ้มตระกูลครับ และ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ด Green Music Wave คุณพิชาภาโพธิขำ รับฟังออนไลน์กระจายเสียงทั่วโลกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี โอ เค กระบี่ ดอท คอม และทาง Facebook วี โอ เค กระบี่ วี โอ เค Creation ผลิตรายการนะครับ ย่ำยามเช้าตื่นมาสายฝนก็มาประพรมกันตั้งแต่ย่ำยามเช้าๆเลยนี่นะครับ วันนี้ตรงกับเช้าวันที่แปดในเดือนกรกฎาคมครับวันที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าของปีนับตามปฏิทินแบบสุริยคติครับแน่นอนที่สุดนะครับเมื่อเดินทางมาจนถึงวันนี้เราจะยังเหลือเวลาอีก หนึ่งร้อยกับเจ็ดสิบหกวันก็จะผ่านพ้นเข้าสู่ศักราชใหม่กันนะครับ และวันนี้ครับหากย้อนถอยหลังกลับไปในวันที่แปด เดือนกรกฎาคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก หรือตรงกับปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ท่านพุทธทาสภิกขุแห่งสวนโมกขพารารามอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นละสังขารไปนะครับด้วยวัย แปดสิบเจ็ด ปี ท่านถือเป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศไทย พระธรรมโกษาจารย์หรือว่ารู้จักกันในนามพุทธทาสภิกขุครับเป็นชาวไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า และก็เริ่มบวชเรียนนะครับเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีที่บ้านเกิด และมีสหายธรรมคนสำคัญนะครับก็คือท่านอาจารย์ปัญญานันทภิกขุครับ พรรษาของท่านนั้นหกสิบเจ็ดพรรษานะครับ ก็ถือเป็นบุคลากรสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เอาละครับท่านผู้ฟังครับในเรื่องของฟ้าฝนในวันนี้ก็ยังคงมีหลายพื้นที่ต้องติดตามกันนี่นะฮะ พายุที่มากันอย่างต่อเนื่องนะครับในหลายๆส่วนด้วยกัน เจ้าพายุโซนร้อนนะครับที่เข้าช่องแคบไต้หวัน แล้วก็เข้าที่มณฑลฝูเจี้ยนนะครับในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้จะสลายตัวเป็นพายุโซนร้อนนะครับในขณะเดียวกันพายุลูกนี้ก็ไม่มีผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยแต่ก็จะเหนี่ยวนำมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ขณะที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีการประกาศเตือนภัยพื้นที่เฝ้าระวังนะครับวาตภัยดินถล่มอุทกภัยเนี่ยในหลายจังหวัดด้วยกันนะครับ ระหว่างวันที่แปดถึงสิบสามกรกฎาคมในเก้าจังหวัดดังนี้นะครับภาคตะวันออกสี่จังหวัดได้แก่ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดและภาคใต้ห้าจังหวัดได้แก่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนั้นวันนี้ก็ร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ จังหวัดกระบี่จังหวัดภูเก็ตพังงาของเรานะครับอยู่ในข่ายนี้เพราะฉะนั้นเดินทางด้วยความระมัดระวังกันด้วย ย่ำยามเช้าในเช้าวันศุกร์แบบนี้นะครับเราไป คุยเฟซกับผู้ว่ากระบี่นะครับ ท่านดรพินิจบุญเลิศนะครับก็จะเข้าสายพูดคุยกันในย่ำยามเช้าๆแบบนี้ในทุกๆเช้าวันศุกร์ด้วยนะครับเช้านี้สายฝนมาตั้งแต่ย่ำยามเช้าเลยครับอรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ
ครับวันที่สายฝนโปรยปลายเลยนะครับท่านผู้ว่าครับ
เอ่อฝนตกมากหน่อยฮะแต่ว่าฟ้าหลังฝนคนกระบี่ดีทุกคนครับ
ต้องมีสโลแกนนี้นะ <laughs> นี่นะ ครับ
<laughs>
ในย่ำยามเช้าๆกาแฟดำสักแก้วเป็นสิ่งที่ดีครับคู่กับสายฝนที่ตกพรมมาแบบนี้นะครับ
ครับผมผมดื่มไปสองแก้วแล้วเวลาจะต้องเฟซกับคุณปริญญาเนี่ย
ทำไมต้องสองแก้วเลยคาเฟอีนเยอะนะฮะท่านครับ
ต้องเบิ้ลหน่อยฮะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาอัปเดตกระบี่กันนะรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรและก็รอบสัปดาห์ที่ใกล้ๆที่ท่านผู้ว่าอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนเรียนเชิญเลยครับ
ครับผมรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เอาสัปดาห์ภายในสัปดาห์นะครับประการแรกคือช่วงนี้มีฝนตกหนักหน่อยก็ขอให้พี่น้องระวังทางน้ำที่มันน้ำจะไหลก็มีห้าอำเภอฮะที่เรามีน้ำขังที่ว่าเวลาน้ำมันผ่านไม่ทันมัสยิดบ้างศูนย์เด็กเล็กบ้างสวนปาล์มบ้างหรือว่าตามโรงเรียนบ้างลองดูนะฮะตรงที่มันขวางทางน้ำอ่ะพี่น้องเปิดทางน้ำให้มันผ่านไปแต่ว่าในอำเภอของเราท่านปภจังหวัดนายกอบตเข้าไปช่วยดูนะครับก็ไม่ต้องห่วงมีอันนึงก็คือว่าในขณะนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมฮะเป็นวันที่ลงประชามติของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้นายอำเภอทหารตำรวจเนี่ยก็ลงไปช่วยกันประชาสัมพันธ์วันลงประชามติของเราก็ทำความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญเป็นอย่างไรนะครับก็มีวิทยากรลงไปบอกพี่น้อง สิ่งที่น่ายินดีมากๆเลยครับเขาได้ประกาศว่าภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือนของเราเนี่ยพูดง่ายคือรายได้ต่อครัวเรือนของเราเนี่ยของจังหวัดกระบี่เราเนี่ยเป็นอันดับแปดของประเทศเรามีรายได้เนี่ยต่อครัวเรือน สามหมื่นหนึ่งพันสิบสอง บาท
ครับ
อันดับหนึ่งเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน บาทคือกรุงเทพ
ครับ
คนที่อยู่อันดับเจ็ดเหนือเราเป็นนิดนึงเนี่ยฮะที่พอจะทำเห็นภาพก็คือภูเก็ตภูเก็ต้เนี่ยมีรายได้มากกว่าเราประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนี่คนที่อยู่ข้างหลังเรานิดนึงเนี่ยคือคนที่อยู่อันดับเก้าไปเราอยู่อันดับแปด
โอ ครับ
คนที่อยู่อันดับเก้าเนี่ยน้อยกว่าเราอยู่ที่เกือบเจ็ดร้อยบาทคือหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนั่นคือเจ็ดร้อยบาทนั่นเอง
ครับ
คือเราเหนือกว่าระยองนิดหนึ่งสุราษฎร์เนี่ยเมืองใหญ่ๆที่ข้างๆเราอยู่อันดับห้าก็ใกล้ๆกัน
ครับ
เราเป็นอันดับสามของภาคใต้ทั้งภาคใต้นี่มีสุราษฎร์ภูเก็ตแล้วก็กระบี่เลยทั้งในแง่ของเศรษฐกิจเราเป็นเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีในขณะเดียวกันเนี่ยรายได้เราก็ดีความปลอดภัยเราก็ดีแล้วก็เป็นกระบี่ Go Green ด้วย
อืม
ลงมติกันแล้วว่าเราจะทำกระบี่ Go Green ของเราต่อเนื่องไปแล้วก็ใช้ที่เกาะลันตาเนี่ยเป็นโมเดลของเราเป็นต้นแบบในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมทำ Go Green ของเราให้เป็นตัวอย่างของประเทศไทยเลย
ครับ
แล้วก็ผมไปทำถนนร่วมกับคมนาคมผอ.ทางหลวงชนบทหกหนึ่งจะมีถนนเส้นนี้ครับพอเราข้ามสะพานลันตาไปพอถึงเกาะปั๊บจากสารด่านวิ่งไปเส้นสังกะอู้เนี่ย
ครับ
ผ่านทุ่งหยีเพงไปทางนั้นนะครับไปผ่านอำเภอเก่าก็ง่าย
อืม ครับ
เส้นนั้นเราจะทำให้เป็นเส้นทางที่สวยที่สุดในโลกยี่สิบเอ็ดกิโล
อืม
ผมเรียกว่ายี่สิบเอ็ดกิโลมนทะเลลันตา
เป็นชื่อที่รู้สึกมีการโหวตกันใน Facebook ใช่ไหมฮะ
มีการโหวตกัน
ท่านอาจารย์กมลทัศนาชลี
<laughs> คือ ใช่ใช่เวลาเราไปเที่ยวแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันมีเส้นทางอยู่เส้นหนึ่งเขาเรียกมอนทาเล่เมืองมอนทาเล่เนี่ยเป็นเทศบาลแล้วก็ติดทะเลเหมือนเราอย่างเงี้ยอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ไปแต่งกลอนตรงนั้นเรียกว่ามนทะเลผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นขอเป็นว่ามนทะเลลันตาโดยทำให้เป็นถนนที่ทุกกิโลเนี่ยมี
โอ้
story มีความสวยงามมีจุดแวะพักมีจุดท่องเที่ยวแล้วก็มี bike lane เรียกว่า sea lane เลนทะเลนั่นเอง
ครับ
สำหรับปั่นจักรยานที่สวยงามต่อไปครับในขณะนี้เนี่ยจังหวัดกระบี่มีที่ฝังกลบหลุมที่สามซึ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยอนุมัติให้เทศบาลของเราเนี่ยมีหลุมที่สามโดยจะสนับสนุนเงินงบประมาณเนี่ยห้าสิบล้าน ก็จะทำให้เราอบตต่างๆที่อยู่ในเขตจังหวัดกระบี่เราเนี่ยมีที่ทิ้งขยะที่ถูกต้องตามหลักษณะสิ่งแวดล้อม
อ๋อ ครับ
ฮะก็ใช้เงินไปห้าสิบล้านก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะอยู่ได้ไปอีกสักสิบปีแต่อย่างไรก็ตามเราก็เตรียมไว้ด้วยสิบปียี่สิบปีนะครับก็กำลังหาผู้ร่วมทุนมันเป็นระเบียบใหม่จะต้องมีมีการจัดหาผู้ร่วมทุนกันนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าปัญหาเรื่องขยะของเราเนี่ยก็เป็นปัญหาของประเทศไทยทุกๆแห่งนะฮะ
อืม อืม ใช่ ครับ
ทีนี้อีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือวันที่สิบเก้าวันอาสาฬหบูชา
ครับ
เชิญชวนพี่น้องครับช่วงนั้นก็คงจะมีลูกหลานของเราเนี่ยกลับมาบ้านเยอะเพราะเป็นวันเข้าพรรษาด้วยเป็นวันอาสาฬหบูชาด้วย วันที่ สิบเก้า ทุ่มครึ่งเนี่ยผมจะเป็นประธานในการที่จะไปเวียนเทียนกันที่วัดแก้วมีฝรั่งมีคนต่างชาติไปดูความงดงามในภาคกลางคืนของเราผมเรียกว่า Starry Night
อืมครับ
Starry Night ภาคกลางคืนของเราเราเองเราเป็นคนไทยเราเป็นคนพุทธคนมุสลิมเองเนี่ยก็ยังชอบมองว่าเออมันมีการเวียนเทียนแล้วมันสวยงาม
ครับ
ขอเชิญชวนชาวกระบี่ครับหรือญาติพี่น้องที่กลับมาที่กระบี่เนี่ยไปทำบุญกันนะครับวันขึ้นก็เป็นวันเข้าพรรษาฮะลูกหลานของเราก็กลับมาปีนี้เนี่ยเราครบรอบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปีของจังหวัดกระบี่จนปีที่เรามีความอุดมสมบูรณ์สูงสุดอย่างที่ผมบอกอันที่สองคือเราจะมีความสามัคคีไม่มีความแตกแยกอันที่สามคือลูกหลานของเรานั้นจะมีความกตัญญูต่อบิดามารดาและแผ่นดินของจังหวัดกระบี่เพราะฉะนั้นลูกหลานของเรากลับมาเราก็ดูแลต้อนรับลูกหลานของเราให้ดีครับเขาจะได้มีความอบอุ่นว่าเมืองกระบี่นั้นเป็นเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากๆเลยในขณะนี้บอกว่าในอีกสามสิบปีข้างหน้าเราจะต้องเป็นเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดของโลกและมีรสนิยมด้วย
อืม อืม อืมครับหลายคนก็ถามว่าเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานี่อย่างที่ท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านนายกชวนภูเก้าล้วนนี่ผลักดันกันตอนนี้ก็คืบหน้าไปเป็นระยะระยะนะหลายคนบอกว่าการที่ตอนนี้เด็กๆน้องๆหนูๆเราเนี่ยไปเรียนที่ต่างที่ต่างทางถ้าต่อไปมีมมหาวิทยาลัยอันดามันเกิดขึ้นก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ที่ฝากเข้ามาเวลาไปมีโอกาสในการออกพื้นที่ครับท่านผู้ว่าครับ
เป็นไฮไลท์ของผมในวันนี้ที่ผมก็จะกะจะพูดในช่วงท้ายของรายการเลยครับว่าคนกระบี่เนี่ยต้องการมหาวิทยาลัยมาแล้ว ยี่สิบเก้า ปี ผมได้ ร่วมกับสภาการศึกษาของจังหวัดกระบี่คุณชวนภูเก้าล้วนแล้วก็สภาการศึกษาต่างๆฝ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นนายกอบจนายกเทศมนตรีนายกอบตทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องการมหาวิทยาลัยทั้งสิ้นเพราะว่าคนของเราจะได้ไม่ต้องออกไปเรียนข้างนอกแล้วก็ไม่กลับมาส่วนใหญ่คนกระบี่พอไปเรียนข้างนอกแล้วมันก็แน่นอนคือที่เรียนไปเรียนเชียงใหม่เรียนขอนแก่นก็อาจจะแต่งงานแล้วไม่กลับมาเลย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้นักเรียนของเราเนี่ยอยู่ใกล้รั้วมหาลัยได้เห็นมหาลัยซึ่งจะทำให้มีเป็นแรงฝันที่จะทำให้คนของเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตแล้วก็อยู่ที่บ้านเราทีนี้ในขณะนี้เนี่ยเราต้องการจะเป็นมหาลัยอันดามันที่เป็นการพาณิชย์นาวีเพื่อการเดินเรือเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อการร้านอาหารและเกษตรสิ่งสำคัญคือปาล์มเพราะว่าเราปลูกปาล์มมาก่อนคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นในขณะนี้ผมก็ได้ไปหาท่านประธานคณะกรรมาธิการศึกษาเมื่อตอนที่ผมเข้ากรุงเทพไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ท่านจะมาหาเราวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้เพื่อจะมาคุยว่ากระบวนการในการจัดตั้งมหาลัยที่ทำกันเนี่ยท่านบอกว่าท่านท่านตั้งมหาลัยมาหลายแห่งแล้ว
อ๋อ
ก็มันจะต้องเป็นมหาลัยที่ specialist คือเฉพาะเจาะจงลงไปสำหรับคนที่อยู่ในอันดามันคนกระบี่จังหวัดที่อยู่ในอันดามันและคนที่เป็นคนอินเดียเป็นคนพม่าเป็นคนมาเลเซียสำหรับคนอาเซียนนั่นเอง
ครับ
แล้วก็คนไทยที่อยากจะเรียนด้านการพาณิชย์นาวีคือไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชหรือกาฬสินธุ์ก็แล้วแต่เนี่ยอยากเรียนการพาณิชย์นาวีไม่มีที่ไหนในประเทศไทยจะเป็นเฉพาะเจาะจงลงไปเราต้องการสิ่งที่มันเป็นประชาคมประชามติผมขอเชิญชวนพี่น้องครับได้แสดงความรู้สึกว่าเราอยากได้มหาวิทยาลัยไหมเพราะว่านี่เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ คนในประเทศไทยนั้นได้ทราบได้รู้ว่าคนกระบี่นั้นน่ะซึ่งเขาเจริญมานานเมืองกระบี่น่าอยู่ผู้คนน่ารัก
ครับ
คนกระบี่ดีทุกคนจะดีทุกคนได้เนี่ยต้องมีการศึกษาเป็นพื้นฐาน
ครับ
ซึ่งนายกอบจท่านก็ทำมามากพอสมควรในการพื้นฐานเรื่องเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแสดงประชาคมแสดงประชามติแสดงความเห็นมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้รัฐบาลหรือทำให้คนทั้งประเทศรู้ว่าคนกระบี่นั้นสมควรที่จะมีมหาวิทยาลัยอันดามันได้แล้วเราเรียกร้องขอมา
อืม
ยี่สิบเก้า ปีแล้วแล้วก็เป็นมหาลัยที่ที่อื่นไม่มีแน่นอนเป็นมหาลัยที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้คนทั้งประเทศได้มันจะทำให้เมืองกระบี่และก็คนอันดามันเนี่ยทั้งละแวกใกล้เคียงนี้เนี่ยท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเป็น
ครับ อืม
smart city เมืองที่มีความ smart เมืองที่สมภาคภูมิว่าเราจะเป็นกระบี่ global city ของประเทศไทยเมื่อนึกถึงประเทศไทยเนี่ยจะต้องนึกถึงกระบี่ว่ากระบี่ของเรานั้นเป็นเมืองที่แบบทัดเทียมได้กับพวกสิงคโปร์ฮ่องกงจาการ์ตาอะไรอย่างนั้นครับ
ครับ นี่เป็นความคืบหน้าที่น่าสนใจ คือท่านผู้ว่าได้มีโอกาสในการที่จะไปพูดคุยแล้วก็เรียนเชิญท่านคณะกรรมาธิการด้านการศึกษาที่จะมาในพื้นที่จังหวัดกระบี่ด้วย ท่านก็มีความรู้แล้วก็ผลักดันการก่อเกิดมหาวิทยาลัยในหลายส่วนด้วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นกระบี่เราก็จะได้ที่ปรึกษาที่ดีนะฮะในการที่จะก่อตั้งมหาวิทยาลัยอันดามัน อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าการก่อเกิดคุณภาพนั้นจะต้องเกิดจากการศึกษา
ครับ
ลีกุนยูในการพัฒนาสิงคโปร์บอกว่าต้องพัฒนาบุคคล นี่เป็นประเด็นสำคัญที่จังหวัดกระบี่นั้นจะรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ในการที่ผู้ว่าบอกว่าอยากจะได้ไหมมออันดามัน ก็ต้องถามคนกระบี่แหละครับว่าอยากได้หรือไม่อย่างไรนี่นะฮะ
ผมเห็นสิงคโปร์เนี่ยเขาเข้าไปจ้าง ซี อี โอ มาเลยมาจากทางยุโรปทางสแกนดิเนเวียที่ที่ให้ความสำคัญการศึกษามากอย่าเป็นสวีเดนเยอรมันก็แล้วแต่เขาจ้างมาเป็น
ครับ
ซี อี โอ ของเขา ซี อี โอ คนนี้เก่งมากแล้วก็ลงหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ผมได้มีโอกาสอ่านปรากฏว่าเขามองว่าการศึกษานั้นคือพลังอาวุธสำคัญที่จะทำให้สังคมนั้นพุ่งตรงไปสู่ความก้าวหน้าได้
อืม
นี่คือสิ่งที่มันจะทำให้หลอมรวมคนทั้งจังหวัดคนทั้งประเทศเนี่ยการศึกษาเท่านั้นที่จะหลอมรวมคนทำให้กระบี่ของเราเนี่ยมุ่งไปสู่ความก้าวหน้าเป็นเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีสูงสุดและก็มีรสนิยมด้วย
ครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเรียนเชิญที่เหลือเลยครับท่านผู้ว่าครับ
ครับผมคิดว่าในขณะนี้เนี่ยเมืองของเรานั้นเป็นเมืองที่ในแง่ของการเป็น Q City เป็นเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยเรามาได้สมบูรณ์เราสามารถจะมีตัวชี้วัดหลายๆอย่างเนี่ยบอกได้ว่าเรานั้นมีกระบี่โกกินมีความสีเขียวมีสีเขียวเป็นเมืองที่เศรษฐกิจดีทำไมเราเศรษฐกิจดีเพราะว่าปีห้าแปดน่ะประกาศว่าเรานั้นมีรายได้เป็นอันดับแปดของประเทศไทยปีนี้ปีห้าเก้าแล้วผมคิดว่ารายได้มันคงมากไปกว่านี้อีกเพราะว่าในปีห้าแปดนะเรามีนักท่องเที่ยวมาแค่
ครับ
ห้าจุดแปด ล้านคนในขณะนี้เรามีนักท่องเที่ยวมาเกือบสิบล้านคน
อืม
เพิ่มขึ้นไปเท่าตัวเพราะฉะนั้นรายได้ต่อครอบครัวของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนนั่นคือรายได้สังคมเราก็ดีเพราะเรารักกันสามัคคีกัน ในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลป่าไม้ เราก็ดี เพราะฉะนั้นจิตใจเท่านั้นนะฮะการศึกษาเท่านั้นคือสิ่งที่จะทำให้คนทั่วโลกเขาเห็นว่าคนกระบี่ดีทุกคนได้คือการศึกษา ผมอยากจะเรียกร้องให้พี่น้องทุกท่านนั้นน่ะได้แสดงถึงความเป็นคนกระบี่ดีทุกคนให้คนทั่วโลกได้ได้เห็น อย่างไรตามครับเราต้องนึกถึงลูกหลานของเราในวันข้างหน้าอีกสามสิบข้างหน้า เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นเมืองที่ดีที่สุดของโลกได้ เราจะต้องมีมหาลัยเพื่อสอนลูกหลานของเราเพื่อให้ให้ก้าวหน้าไปอีกเป็นร้อยร้อยปีเลยก็ได้ครับ
อืมครับนี่แหละประเด็นสำคัญผู้ว่าเน้นย้ำและเป็นการผลักดันของคนกระบี่กว่าเกือบสามสิบปียี่สิบเก้าปีอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่การที่เราหลอมรวมเป็นองคาพยพในการที่จะเคลื่อนไปพร้อมกันฉันตามติหรือว่ามติแห่งมหาชนหรือว่าคนในพื้นที่จังหวัดกระบี่นั้นเป็นส่วนสำคัญด้วยเอาละครับนี่คือทั้งหมดของห้องข่าวยามเช้าเวลาข่าวของชาวกระบี่กับผมปริญญาเอกนะครับส่งการกระจายเสียงไปทางเครือข่ายสถานีวิทยุครอบคลุมพื้นที่จังหวัดกระบี่และย่ำยามเช้าฝนพรำแบบนี้วันศุกร์แห่งชาติด้วยนะครับผู้ว่าครับทิ้งท้ายบอกกล่าวสักนิดหนึ่งครับเรียนเชิญครับ
เอ่อทิ้งท้ายครับคือ วันนี้ผมมาประชุมที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเพื่อที่จะมายืนยันว่าที่บนเกาะพีพีนั้นจะต้องมีที่ว่าการอำเภอเมืองบนเกาะพีพีเพื่อดูแลรับใช้บริการพี่น้องบนเกาะพีพีก็มีมายืนยันที่บริเวณสี่ไร่ที่มีราษฎรเนี่ยสนับสนุนให้มาก็จะทำเพื่อสร้างที่ว่าการพีพีครับอีกอันหนึ่งเนื่องจากว่าอยู่ใน Facebook ผมก็เห็นเราเรากำลังคุยเฟซกันเพราะฉะนั้นก็คุยเรื่อง Facebook นิดนึงก็คือว่ามีการตัดต้นไม้ผมต้องขอโทษแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดำเนินการไปในขณะนี้สั่งหยุดไปแล้วครับขอให้พี่น้องสบายใจได้ครับแต่ก็ต้องขอโทษในฐานะที่เราเป็นพ่อเมืองของที่นี่ครับพยายามจะเข้าที่ประชุมว่าเวลาจะตัดต้นไม้ก็ต้องเป็นอย่างนี้เป็นบทเรียนอันหนึ่งครับ
ครับ อืมครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของข่าวยามเช้าเวลาข่าวของชาวกระบี่ครับวันศุกร์แห่งชาติวันนี้คุยเฟซกับผู้ว่ากระบี่นำรายการจากลาไปก่อนนะครับขอความสุขจงสถิตแด่ทุกๆท่านด้วยอรุณสวัสดิ์และสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เติมเต็มทุกข่าวสารรอบด้านทุกประเด็นเกาะติดทุกเรื่องราวที่นี่ห้องข่าวยามเช้ากับปริญญาเอก